ไม่โดยทำ กูจำปืน มา กูก็เหนื่อยเลย แต่คุยร้องเพลง
กูกันเหนื่อยอย่างนี้ มันไม่ใช่คิวมึง
เอาอะไรที่ป้าโดยแค่กูก็เลย
มาหานั่งเรือออกมายาว
อ่าหรอแต่กูว่ากูอ่านแล้วนี่ตามเดียวแค่เดียวกูอ่านมาคิวกูคิวกู
ยังไม่ถึงมึงตี ยังไม่ถึงมึงนอน
ผมเหนื่อยกันนั่นไอ้จ้า
อ๋อ
ไอ้ถึงป้าโดยกันนี่
ตาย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 กันนั้น
ตาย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  แม่เอ้ยแม่อู้กานวก
ไงหูหนวก
นั่นนะจ่ายเครื่องดักฟังเลยเครื่องเครื่องเดือดฟัง
เจ็ดผมไอ้นี่ ear monitor เขาเรียกฟังลำโพงไว้ฟังลำโพง ไม่ใช่หูหนวก
เนี่ย ear monitor ไอ้โบอยากเบีย ear monitor ไอ้โบจะเจอกับกูเครื่องช่วยควัง แม่เอ้ยแม่ก็ไม่รู้ปลื้อแล้วว่าเครื่องช่วยควังอันจะบอกหูออกไม่จะได้ยินแล้ว นู่นรถใครไม่รู้จอจอลูกเจ๊เทียมที่รถเป๋วแต่กันนะ ก็จะอ่างั้นอ่าอ่ากูว่าแล้วเออ
ฮะ
กูแรงไปแล้วจะได้ยิน แล้วเหนื่อยอ่ะ
พ่อแล้วพ่อแล้วเดี๋ยวจะร้องเพลงต่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่กลับนะ
นี่บางคนก็ไม่รู้ที่ ว่าที่เล่นเรื่องกากีแต่ว่าไปอยากดูอะไรอยู่นะ <laughs> ผมบอกกันพี่น้องครับไปอากากีคนนี้มาได้ก็ไปอยากพูดครับคนใดคุณช้างมาก่อน
มันคนละเรื่องกันนะยาวคนละตำนานกัน
เอ้าจำนานนี้กันมาเดียวกันมันต้องพัวเหมือนกัน
คนละเรื่องกันไอ้นู้นมันวันต่อ
กันนี้ก็ยังวันทองวันทองกันบอกเอา
กาทีนี่มันเป็นเรื่องของบทตะวันคนท่านพระยาครุฑ
เอาแล้วคุณชายคุณแพ้หรือคนเดียวกัน
คนเดียวกันนี่มึงอยู่ข้างหลังอันนั้นนั่นเป็นตำนาน
เอานั่นแล้ว
เออ